สวัสดีค่ะ มื้อนี้อรทัยจะพามากินส้มนะคะส้ม ส้มบักขามนะคะส้มบักขามนะคะ บ่แม่นบักขามน้อยนะคะจะว่าน้อยก็บ่น้อยนะคะเบิ่งบักขามเรานะคะ แก้ง่วงค่ะแก้ง่วง มาค่ะมาค่ะ มากินนำกันนะคะแก้ง่วงนะคะ กินหน่วยน้อยๆก่อนนะคะ อืม อืม รสเปรี้ยว เอา ส้มแห้ง อืมแก้ง่วงแก้ง่วงแก้ง่วงจะเป็นอย่างดีนะคะ อืม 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 อืมส้มแห้งส้มแห้งส้มแห้งบ่ไหว